น้ำซุปก๋วยเตี๋ยว <laughs> ใส่ลูกชิ้นลงไปด้วย ลูกชิ้นบวมอืดจ้ะ ใส่กระเทียมลงไป จะตำกระเทียมนะครับเพื่อนๆ เพราะว่าเราจะเจียวน้ำมัน ตำกระเทียม แล้วก็จะเอาไปเจียว นี่คือโฉมหน้าคนตำ ใส่น้ำมันลงไป ใส่กระเทียมลงไป
เทียมน้องขี้ป้า
ใส่กระเทียมลงไปเลยครับ พร้อมเจียวไปเรื่อยๆจนกว่าจะเหลือง แป๊บเดียว ใช้ได้ ใส่เกลือเล็กน้อย ใส่เกลือลงไป เค็ม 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 เสร็จแล้ว สีเริ่มเปลี่ยนและลงไปเปลี่ยนในถ้วยต่อ แล้วเราก็เอาลงถ้วยเลยครับ มาพักในถ้วยและสีเขาก็จะค่อยๆเหลือง และก็ไหม้
<laughs> กินไม่ได้ ไม่ได้เอาไปลงนี่ไง
เอาครับลวกเส้นมีเหลืองแล้วนี่ น้ำเดือดๆนะ ลวกเส้นสวยงามแน่นอน เห็นไหมโอ้โห เหลืองสวยน่ากินเลยอ่ะ นี่ไง น้ำตาลปี๊บ มะนาว ผมกินเตี๋ยวแห้งสองหัวครับเพื่อนๆ นี่ ลูกชิ้น ลูกชิ้น เดี๋ยวเอ้ย นี่ กิน ก๋วยเตี๋ยว <laughs> ก๋วยเตี๋ยวว่างั้นนะ ก๋วยเตี๋ยวแห้ง อร่อยไหม อืม อืม อร่อย สุดๆ อร่อยมาก อืม ทำเอง เส้นหมี่สองหัว ลูกชิ้นไม่อั้นโห โครงไก่อีก มา สุดยอด ตะแดน